นิ่งๆดิ อ๋อ
โอเค กุ้งที่เราทอดนะ ทอดกรอบเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเราจะไปใส่ยำนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไปทำอะไรนะถั่วลิสงก่อน วิธีการนะ เราจะเอาเปลือกของถั่วลิสงที่เราคั่วแล้วนะลูกเอาออกนะทำอย่างนี้นะ คือเราจะต้องทำให้ตรงเนี้ยมันออกไปนะทำนี้นะถ่ายดีๆนะหนึ่งสองสาม
เว้ยหล่นเต็มทำไมไม่ใช่
เอาเปลือกมันออกเนี้ยให้เหลือแต่ดิน อย่าเดี๋ยวหมด <laughs> พอเดี๋ยวใส่ยำนี่ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆอันนี้นะเราจะตัดอย่างนี้นะอย่าไปถอนนะเพราะถ้าถอนปุ๊บมันจะหัวมันจะหมดตัดอย่างเงี้ยเนี่ยให้เหลือแค่ครึ่งนึงอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะแตกใหม่อันนี้เห็นไหมมันจะมีโคนอยู่มันจะแตก เราจะวันนี้เราจะทำเมนูยำตะไคร้ เราจะตัดตะไคร้เยอะหน่อยเพราะว่าตะไคร้เราปลูกเอง ครับ อ่ะ นี่นะเดี๋ยวให้ดูนะว่า ตะไคร้ที่เราตัดอะเป็นยังไงคือเราตัดเนี่ยเราจะเหลือรากมันไว้ให้มันออกให้มันออกใหม่ให้มันออกให้มันออกใหม่ โอเค นี่นะเอานุ่มมาลูกให้ดี ตะไคร้อย่างนี้นะเนี่ยแล้วเวลาเราใช้เราก็ตัดเอาตรงนี้ ตัดเอาแค่นี้เอาแค่นี้ไปใช้โอเคไหมมา ไหนต้นพริกที่มันเยอะนี่ไง เนี่ย เห็นไหมดูพริกเนี่ย ที่เราเก็บ นี่เราเดินเก็บข้างๆรั้วเองนะเนี่ยมาดูตรงนี้พริกนี่จะเยอะมาก เห็นปะนี่เคยดู เนี่ยสีแดงเลยนะใส่แค่นี้พอไหมพอแล้วเนาะ เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันเผ็ดไปเอาละ ไปอาบน้ำลูกไปกดลูกเมนูเย็นนี้เดี๋ยวเราจะยำตะไคร้นะใครอยากได้สูตรก็ดูนะครับแบบแรกเลยหั่นตะไคร้ก่อน เราจะหั่นตะไคร้นะครับหั่นตะไคร้แบบนี้ให้บางๆนะเอาอ่อนๆนะครับหั่นไปสัก 4-5 หัวนะเป็นยำตะไคร้นะครับจะใส่กุ้งตัวกุ้งทอดกรอบด้วยนะเดี๋ยวเราจะให้ดูเครื่องปรุงว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เราจะเตรียมเครื่องก่อนเราจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับแบบแรกคือหั่นตะไคร้ก่อน หั่นตะไคร้เป็นฝอยเล็กๆเล็กๆนะอย่าหั่นใหญ่มากถ้าหั่นใหญ่มากเราเคี้ยวแล้วมันก็จะหยาบอ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราขอหั่นตะไคร้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีอะไรต่อนะครับ ต่อไปกะหล่ำปีหั่นฝอยนะครับอย่าหั่นใหญ่นะครับหั่นเล็กๆนะครับหั่นฝอยๆนะครับนี่ครับ คือเราจะเอาใส่ผสมกับตัวตะไคร้ที่เราหั่นไว้นะครับ หั่นเป็นฝอยๆเล็กๆประมาณนี้ โอเคครับ ในเมื่อเราหั่นอย่างนี้แล้วนะ เราจะเตรียมเครื่องไว้แบบนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ นี่ อันนี้ก็คือกระหล่ำปีหั่นฝอยนะครับ อันนี้เป็นตัว ตะไคร้หั่นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะยำนะ เดี๋ยวเราจะหั่นพริกก่อน เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันนะนี่พริกขี้หนูนะครับ แล้วก็มะนาวเราบีบใส่เลยนะ มะนาวเนี่ยใส่ช่วงนี้นะมันไม่เยอะ ก็ใส่2ลูกเลยเอาเปรี้ยวๆหน่อยนะครับของดีจังเลย นะฮะ ใส่เนี่ย ตัวนี้เป็นน้ำเชื่อมเชื่อมไปนิดนึง จากนั้นใส่หน่อยหนึ่งใครชอบน้ำปลา ก็มาครับ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมก่อนน้ำยำเราไม่เอาเผ็ดมากนะ เรียบร้อยแล้วครับ ยำตะไคร้กุ้งกรอบนี่ยำตะไคร้เด็ดวันฝนตกแล้วก็ไฟดับ โอเค จัดไปเป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็อร่อยของกินเล่นก็เยี่ยมนะครับตามนี้